คำพูดช่วงหลังที่เริ่มได้ยินคำว่าอยู่กับโควิดนะหลายท่านก็คงได้ยินคำว่าอยู่กับโควิดเนี่ยผมว่าตัวที่ drive ไอ้แนวคิดประเภทเนี่ยก็คือว่าคงเป็น ความกังวลทางด้านผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะก็เลยว่าต้องกลายว่าต้องพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ซึ่งก็คงจะหมายความว่าผมเดาว่าหมายความว่าการระดับการปิดจะต้องไม่มากจนเกินไป อันนี้คือแนวคิดแบบนั้นแนวคิดแบบว่าอยู่กับโควิดนะเพียงแต่ว่าตรงนี้มันก็สรุปกันอย่างนั้นทันทีไม่ได้
ครับ
อย่างที่เรารู้ว่าพวกนี้เนี่ยมันมีพลวัตสูงมากคำว่าอยู่กับโควิดเนี่ยมันต้องว่าอยู่แบบไหนด้วยใช่ไหมอยู่แบบมีคนตายเท่าไหร่ต่อวันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วไอ้อัตราการตายที่ว่ามันรับได้หรือเปล่า ก็หวังว่า อย่างเช่น สามารถฉีดกรุงเทพเนี่ยเข็ม2เนี่ยคนแก่เนี่ยให้ได้ครบ 100%เลยภายในสัก 1 เดือนข้างหน้าหรือสั้นกว่านั้นได้ยิ่งดี จะได้เป็นตัวพิสูจน์เลยว่าคนไอ้การตายในเขตกรุงเทพมันลงได้จริงๆไหม ถ้ามันลงได้จริงๆเนี่ยก็หมายความว่าวัคซีนที่เรามีเนี่ยมัน work นะมัน work
ครับ
ซึ่งถ้าไปแบบนั้นปุ๊บเนี่ยผมว่าถ้าไปถึงจุดนั้นได้เมื่อไหร่เนี่ย จะเทน้ำหนักไปทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยผมโอเค หมายความว่าเราเอาทางด้านสาธารณสุขอยู่แล้วนะแต่ต้องแน่ใจว่าเอาอยู่ก่อนนะครับแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยก็คงจะต้องแบบว่าก็เหยียบเรือสองแคมไปเรื่อยๆนะฮะประมาณอย่างที่เราเป็นทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม โอ้โฮ ครับ
ในแง่ของการกำหนดนโยบายของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น ด้านสาธารณสุขหรือว่าด้านเศรษฐกิจสังคมเนี่ย ผมอยากให้เหมือนกับคิดรอบคอบมากกว่านี้อ่ะเหมือนกับว่าจริงๆมันควรจะมีหลักวิชามากกว่านี้ เหมือนกับเขาพยายาม follow หลักวิชานะ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสังเกตได้ว่ามันก็จะมีจุดที่คนคอมเมนต์ได้เสมอ ซึ่งก็หมายความว่ามันยังไม่รอบคอบพอ